สิ่งที่สำคัญก็คือทั้งสองฝั่งอ่ะต้องพยายามทำความเข้าใจซึ่งกันและกันด้วยนะวันนี้ถามว่าเราเข้าใจเขาหรือยังหรือเราจะไปให้เขาเข้าใจเรามันต้องสองฝั่งแล้วผมมันจะบอกว่าคนไหนเข้าใจคนอื่นก่อนเนี่ยนะคนนั้นเป็นผู้ชนะ เวลาคุณดูฟุตบอลน่ะหรือดูแข่งกีฬา เขาเคยมานั่งไหมว่าแบบกูเก่งเหลือเกินกูเตะไซด์โค้งดีกูเท่ ไม่มีสิ่งที่เขาทำอย่างแรกคืออะไรเขาวิเคราะห์คู่แข่ง ว่าคู่แข่งแม่งเป็นไง เขาดูว่าคู่แข่งแม่งแบบมึงมีจุดแข็งนี้มึงมีจุดอ่อนอย่างนี้ คนที่วิเคราะห์ได้อะคือผู้ชนะถูกป่ะถ้าคุณรู้ว่าเขาอะจุดแข็งจุดอ่อนก็คืออะไรอะแล้วคุณเข้าถูกอะ เกมเป็นของคุณอย่างที่บอกนะว่าเราความสัมพันธ์อะมันคือการมองเห็น value ใช่ไหมฉันเห็นข้อดีของเธอไม่รู้ว่าข้อดีของเธอคืออะไรอาจจะทำกับข้าวเก่งหรือหน้าตาดีหรืออะไรก็ไม่รู้อะดูแลเก่งหรืออะไรก็ไม่รู้อะแต่เธอมี value บางอย่างที่ฉันเห็น value นั้นอะบางทีมันอาจจะมากพอที่จะทำให้เมื่อเราเห็นข้อเสียแล้วอะเรายังรับข้อเสียนั้นได้แล้วเรายังอยากจะอยู่กับคนแบบนี้ คนบางคนมนุษย์เราเนี่ยนะพี่เก่งบอกเลยว่า เราอะ จะชื่นชมกับสิ่งที่เราอะ รู้จัก เพียงผิวเผิน อะไรที่เรารู้จักน้อยอะอะไรที่เรารู้จักมันน้อยอะเราจะรู้สึกว่ามันดีเสมอถ้าคุณมีแฟน คบกันสามเดือนแรกอะโคตรสวีทเนอะรักกันมากเลยเธอหน้าตาดีเธอน่ารักดูแลฉันเก่งจังเลยถ่ายรูปก็สวยนู่นนี่นั่นโอ้ยดีจัง เนี่ยคือรู้จักผิวเผินแต่พอคุณเริ่มรู้จักเยอะขึ้นนะหนึ่งปีสองปีสามปีสี่ปีห้าปีหรือแม้กระทั่งแต่งงานไปแล้วเนี่ยคุณรู้จักเยอะขึ้น คุณจะเริ่มเห็นข้อเสียมากขึ้นข้อเสียน่ะมันไม่ใช่ข้อเสียนะอย่างจริงมันคือตัวตนของเขาเว้ยคำถามก็คือว่าไอ้ตัวตนของเขาเนี่ย คุณน่ะ รับมันได้หรือเปล่าคนเราที่มีความสัมพันธ์ที่ยืนยาวและอยู่ด้วยกันยาวนานอ่ะมันไม่ใช่เป็นเพราะว่าเขาชื่นชมข้อดีซึ่งกันและกันนะแต่เป็นเพราะว่าเขารับข้อเสียของอีกฝั่งหนึ่งได้มากกว่าส่วนคนที่อยู่ด้วยกันไม่รอดมันเป็นเพราะว่ามันรับข้อเสียของฝั่งตรงข้ามไม่ได้ ถูกไหมฮะดังนั้นอ่ะ วันนี้ถ้าเราเห็น value ของอีกคนหนึ่งเรามี value เป็นการเทรดซึ่งกันและกันได้นะฉันมีดีอย่างนี้เธอมีดีอย่างนี้สุดท้ายวันหนึ่งที่เรามองเห็นข้อเสียของอีกฝั่งหนึ่งข้อเสียนั้นอ่ะมันอาจจะกลายเป็นเรื่องไร้สาระเลยก็ได้ถ้าเทียบกับข้อดีที่เธอมี